บาปใหญ่ข้อที่57ก็อินชาอัลลอฮ์ก็จะพยายามมาให้ได้ทุกวันพุธนะเพราะอะไร เพราะว่ามันใกล้จะรอมฎอนเดี๋ยวหยุดกันยาวอีก พอเข้ารอมฎอนไม่เกี่ยวกับโควิดแล้ว ไอ้นี่มาโดนโควิดรอบสองเนี่ยมันก็งงๆนิดนึงอ้าวไม่เป็นไรเนี่ยช่วงที่เหลืออยู่เนี่ยมันก็จะได้อีก หลายครั้งกัน ฉันก็อยากจะตะมัดเหมือนกันเล่มเนี้ยนะ ตอนนี้57โอ้สาวว่าจะยาก สาวว่าจะยาก อิบากุลอับดีนะ การหนีนายของทาส ถ้าทาสเนี่ยหนีนายนี่ถือเป็นบาปใหญ่นะ เอ๊ะทำไมศาสนาอิสลามจึงพูดเรื่องทาสมีเรื่องทาส ข้อที่หนึ่งการมีทาสไม่ใช่สิ่งที่ศาสนาอิสลามกำหนดหรือเริ่มมาไว้ทาสมีมาก่อนแล้วในสังคมมนุษย์นับเป็นพันๆปีก่อนศาสนาอิสลามจะเกิดขึ้น ถามว่าในศาสนาอิสลามพูดเรื่องการทำสงคราม มีเรื่องสงครามทำไม ศาสนาแห่งสันติทำไมมีเรื่องสงคราม ประเด็นแรกที่คุณต้องเข้าใจก่อนก็คืออิสลามไม่ใช่ศาสนาหรือ เป็นผู้กำหนดให้ก่อให้เกิดสงครามเป็นครั้งแรกบนหน้าโลกไม่ใช่สงครามมันมีมาก่อนศาสนาอิสลามแล้ว เพียงแต่อิสลามมาจัดระเบียบว่าคุณจะรบจะทำสงครามนะทำยังไง นะเหมือนกันในกรณีตรงนี้ อิสลามก็มีมาตรการในการจะปล่อยทาสค่อยๆปล่อยมีเรื่องเสียกัฟฟาเราะห์เสียค่าปรับต้องปล่อยทาสหนึ่งคน อย่างเงี้ย แล้วก็ส่งเสริมให้มีการปล่อยทาสบุคคลใดปล่อยทาสนั้นจะได้ผลบุญอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมแล้วก็มีคำสอนว่าต้องปฏิบัติดีกับทาส เพราะนั้นทาสที่อยู่ในโลกอิสลามนั้นฝรั่งมันเขียนเอง มีสภาพความเป็นอยู่ดีกว่าทาสที่อยู่ในดินแดนอื่นนอกจากดินแดนของมุสลิม นะ ราวามุสลิมุนฟีศอฮีฮิอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว อิหม่ามมุสลิมได้รายงานไว้ในซอฮีฮ์ของท่าน ว่าแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซาอะบิกัลอับดุลัมตุกบัลละฮุศอลาตุน เมื่อบ่าวได้หนีนาย การละหมาดของบ่าวนั้นจะไม่ถูกตอบรับแก่เขา นี่ถือเป็นโทษใหญ่เพราะนี่เป็นคำ คาดโทษ ละหมาดจะไม่ถูกรับ ก็พอกับกินเหล้านั่นแหละ ใช่ป่ะ กินของฮารามนั่นแหละ นะ وقال صلى الله عليه وسلم أيما عبد أبق فقد برئت منه الذمة แต่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าบ่าวคนใดก็ตามที่หนีนาย ก็แน่แท้ อัซซิมมะคือพันธกรณีนั้นก็บริสุทธิ์จากเขาแล้วคือการคุ้มครอง โดยเฉพาะเป็นซิมมะตุลลอฮ์การคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่บริสุทธิ์จากเขาแล้วแปลว่าเขาไม่ได้รับการคุ้มครอง นะ วะราวะบนุคุซัยมะตะฟีศอฮีฮิมินหะดีษจาบิรินกาละ อิบนุคุซัยมะรายงานในซอฮีฮ์ของท่านจากหะดีษของท่านจาบิรอิบนุอับดุลลาห์รฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ثلاثة لا يقبل الله لهم صلاة ولا يصعد لهم إلى السماء حسنة สามจำพวกที่อัลลอฮ์จะไม่ตอบรับการละหมาดสำหรับพวกเขาเหล่านั้น และความดีจะไม่ขึ้นความดีสำหรับพวกเขาจะไม่ขึ้นไปยังฟากฟ้า นะ อามันเนี่ยซึ่งเป็นความดีก็จะถูกนำเสนอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขึ้นสู่ฟ้าเบื้องบนเนี่ยในวันไหน วันที่มีสุนัตให้บวชในรอบสัปดาห์วันใด วันจันทร์กับวันพฤหัสนั่นแหละ นะ มันขึ้นไปข้างบน อัลอับดุลอาบิกุฮะตายรจิออิลาเมาลาฮุ บ่าวที่หนีหรือทาสที่หนีนายจนกว่าเขาจะกลับมาสู่นายของเขา นะ วัลมารอะตุซาคิตุอะลัยฮาซาวจุฮาฮัตตายรฎา สตรีที่สามีของนางนั้นขุ่นเคืองนาง โดยมีเหตุผลรองรับนะไอ้ขุ่นเคืองที่ว่าเนี่ย นะ สามีเนี่ยขุ่นเคืองโกรธ นางฮัตตายรฎาจนกว่าเขาจะพึงพอใจ หมายความว่าถ้าสามียินดีแล้วก็โอเคจบ นะ วัสซักรานวะฮัตตายะศฮุวะ คนเมา จนกว่าเขาจะส่าง ได้สติ ไอ้ช่วงที่เมาแหละ อัลลอฮ์ไม่รับความดีก็ไม่ถูกนำเสนอขึ้นไป นะ เพราะนั้น สามีภรรยานะ ถ้าเราจะเอาชนะกันด้วยเหตุผลเนี่ย คนที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้หญิงเวลาออกเรือนแล้วคือใคร สามี ในฝ่ายของชายเนี่ยคนที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้หญิงก็คือสามี ในฝ่ายของหญิงที่สำคัญสำหรับทุกคนคือ แม่ วะอันฟุฎาละตับนิอุบัยดินมารฟูอันจากท่านฟุฎาละอิบนุอุบัยดินเป็นหะดีษมารฟูบอกซะลาซะตุลลายุสอะลุอันฮุมมีอยู่สามคนจะไม่ถูกถามถึง คือปล่อยหัวมันไปตัดหางปล่อยสุเราไปเลยมันต้องไปถามไอ้สามคนเนี่ยมันจะเป็นยังไง รจุลุนฟารกัลญะมาอะตะวะอาซออิมามะฮู ชายคนหนึ่งที่แยกจากหมู่คณะแตกออกจากญะมาอะห์ และฝ่าฝืนต่อผู้นำของเขาไอ้นี่ไม่ต้องไปถามว่ามันจะเป็นยังไง นะ ความหมายไงคือไม่ต้องไปถาม ไม่ดีแน่มันเป็นเรื่องไม่ดีแน่นะ วะอับดุลอาบิกุนวะมาตะอาซียันและก็ทาสที่หนีนายและตายไปในสภาพที่ฝ่าฝืน วะมรอะตุนฆาบะอันฮาซาวจุฮาวะกัดกะฟาฮัลมะอูนะตะ และหญิงคนหนึ่งที่สามีไม่อยู่ โดยที่สามีนั้นก็ได้ให้โสหุ้ยค่าใช้จ่ายในการอยู่กินจ่ายนะฟะกงนะฟะกอบ้านช่องอะไรต่ออะไร เป็นที่พอเพียงสำหรับนางฟะตะบัรรจัตบะดะฮู แล้วหล่อนก็ แสดงอาการยั่วยวนหลังจากเขาหมายความยังไงตรงนี้ไออัลฮารัตมหาซีนะฮะ หล่อนได้เปิดเผยความงดงามของหล่อน กามายาฟาลุอะฮลุลจาฮิลียะติเหมือนอย่างที่ชาวในยุคอนารยชนยุคแห่งอวิชชาความโง่เขลา ได้กระทำกัน วะฮุมมาบัยนะอีซาวะมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือกลุ่มชนที่อยู่ระหว่างนบีอีซาอะลัยฮิสสลามกับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็เรียกอาลุลฟัตเราะห์ นะหรืออยู่ในช่วงระหว่างตรงนั้น กะซาซะกะเราะฮุลวาฮิดียุเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาเช่นนี้แหละอัลวาฮิดีได้กล่าวเอาไว้ ไอ้คนที่สามเนี่ยคือผู้หญิงที่สามีไม่อยู่แล้วก็สามีเนี่ย ให้สตุ้งสตังคือเลี้ยงดูอย่างดี แต่เวลาสามีไม่อยู่เป็นไง ไอ้คำว่าตะบัรรจัตก็คือ เดินในอาการทอดน่อง ยั่วยวนความหมายคืออะไร ก็ออกจากบ้านก็ไป นั่นแหละ เขาเรียกอะไรอะอยู่ที่แอฟริกาเนี่ยก็อยู่ที่แอฟริกาเขาเรียกอะไร ทำตัวอะไร ไม่รู้สิ นั่นน่ะเป็นอย่างนั้นน่ะ เนี่ยนี่เรื่องใหญ่นะ ไม่ได้ก็ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวใช่ป่ะรักนวลสงวนตัว รักษาทรัพย์ของสามีดูแลลูกบ้านช่อง แล้วก็ตัวเองก็ต้องรักนวลสงวนตัว ไม่ใช่ว่าสามีไม่อยู่นะโอ้โหไปแล้ว ออกไปเฉิดฉายข้างนอกเหมือนไปเดินแคทวอล์กอะไรเงี้ยนะ ไม่ได้นะ จบ ไปแล้วมันสั้นบทนี้ วัลลอฮุอาลัมุบิศศอวาบ อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม